สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไมค์ พิรัชต์ตัดพ้อโพสต์แคปชั่นเศร้าหลังทนไม่ไหวเห็นคลิปลูกชายปล่อยโฮร่ำไห้ถูกทรมานซึ่งได้มีชาวทวิตเตอร์ขุดคลิปเก่าเมื่อปี 61 เมื่อครั้งซาร่าพาน้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายกลับบ้านเกิดที่จังหวัดภูเก็ตและไปเล่นน้ำกับญาติๆโดยช่วงหนึ่งน้องสาวของซาร่าได้กดน้องแม็กซ์เวลล์ในน้ำแบบมิดหัวจนเจ้าตัวตกใจร้องไห้จ้าขณะที่สาวซาร่ากลับดูชิลๆหัวเราะไม่ได้มีท่าทีตกใจไม่มีการปลอบโยนใดๆนอกจากบอกว่าแม็กซ์เวลล์ไปแกล้งเขาก่อนขู่ว่าถ้ายังร้องก็จะพากลับบ้านซึ่งเมื่อคลิปถูกเผยแพร่เจ้าตัวจึงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้านกอพิชยานิธิไพศาลกุลที่เห็นคลิปดังกล่าวถึงกับทนไม่ไหวทวิตข้อความว่าเพิ่งเห็นคลิปนี้คนเป็นลุงสะเทือนใจมากทำโทษหลานแบบนี้เหรอคำนี้คือตลกเหรอหรืออะไรอะไรเรื่องปกติเหรอโดยล่าสุดสาวซาร่าได้เคลื่อนไหวอัพสตอรี่ IG ที่ลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ได้แชทข้อความมาบอกคิดถึงพร้อมทั้งแคปภาพขณะ FaceTime คุยกับลูกชายอีกด้วยส่วนทางด้านของไมค์ พิรัชต์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเคลื่อนไหวล่าสุดพร้อมแคปชั่นชวนคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องยืนในที่ที่ดีที่สุดหรอกแค่ยืนในที่ที่ที่ทำให้เรามีความสุขก็พอซึ่งต่างก็มีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างเนืองแน่นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ